สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยูฮู
คุณออนโอมานั่งรถมานะคะ
จ๋า อาจาร
อ๋อ
เพราะเราสวยและรวยมากไม่ใช่ขี้เกียจนะ
สวยและรวยมากเย้
ไม่ใช่ขี้เกียจนะ
เราต้องพูดให้มันดีไปก่อน
เออ
วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใส ป้าคุณลุงและพี่ออนชวนเพื่อนๆไปเที่ยวปราสาทนอยชวานสไตน์นะคะ นอยแปลว่าใหม่ ชวานก็แปลว่าหงส์ส่วนสไตน์แปลว่าหิน แปลตรงตัวก็คือปราสาทหิน
โดนม้าตดใส่นะคะสาวสวยและรวยมาก
โอ้ตดแบบพูด
เป็นยังไงคะคุณออนโอมา
โดนม้าตดใส่ค่ะทุกคนพูดพูดพูดเลย
เพราะว่า
เพราะเราสวยมาก
สวยและรวยมากนะคะ ตดใส่อะคะโดนม้าตดใส่
แต่คนไทยชอบเรียกว่าปราสาทดิสนีย์แลนด์นะคะเพื่อนๆ
<laughs> มีแต่คนจะขังอยู่ข้างบนนะคะนางพญาผมยาว
สำหรับการเยี่ยมชมพระราชวังนี้เราสามารถจองผ่านออนไลน์ ได้เลยนะคะ จะจัดเป็นรอบๆไปและจะมีภาษาให้เราเลือก พร้อมกับไกด์นำเที่ยวชมค่ะ และเรายังสามารถเลือกคำบรรยายเป็นภาษาต่างๆได้ค่ะ ที่สำคัญยังมีภาษาไทยด้วยนะคะเพื่อนๆ ภายในปราสาทไม่สามารถถ่ายรูปได้ค่ะ
คุณมาร์ตินเหนื่อยไหมคะ คุณมาร์ตินเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ คิดโอ้ยนอ คุณออนโอมาเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยขนาด
<laughs>
สะพานมาเรียนมองจากไกลๆที่ไม่เคยซ่อมเสร็จสักที ปกติแล้วที่ป้าเคยมาครั้งแรกเราสามารถเดินชมได้นะคะ
ป้ายังกับคนไปเที่ยวทะเลมาเลยมาก
<laughs> โอ้ยแต่มุมวิวสวยมาก
เออไม่แล้วมันเป็นรอยแมสอ่ะ
ไอ้หน้าใช่ไหม
ใช่
แต่วิวสวยมาก แต่มองไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อู้ตายละ คือถ่ายไปเลยแล้วก็ไปเสี่ยงเอาว่าจะเห็นไม่เห็น โอ้โห เป็นการถ่ายรูปที่ยากมากเลย
เหมือนเขาวาดเหมือนวันนั้นเลยนะ ดิสนีย์แลนด์
ใช่ไหม
นะ
เอาเป็นวิดีโอไหมแล้วไปแคปเอา
เงี้ยวไป ป้าไปทำคน
ก่อนจากลากันในวันนี้ จบทริปของวันด้วยสิ่งนี้ค่ะ และอาหารหวานสุดโปรดของป้า Apfelstrudel หรือพายแอปเปิลราดซอสวานิลา พร้อมวิปครีมและไอศครีมค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจยกมือขึ้นลุย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Pa Nok ซ่าพาซิ่ง ยูฮู ขอบคุณค่ะ